ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ พูดในครม.ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบว่า มันเหตุอะไรที่สนามบิน ของรัฐ ซึ่งเป็นสนามบินที่ผูกขาด โดยรัฐ รัฐเป็นคนกำกับดูแล ทำไมสินค้าอาหารถึงได้แพงนัก แล้วก็มีสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ได้โทรมาหาผมหลายฉบับกับหลายช่อง ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปเป็นช่องๆผมก็เลยถือโอกาสนี้ว่าชี้แจงไปพร้อมกันเลยทีเดียว นะครับเพื่อให้สื่อมวลชนได้ทราบข้อเท็จจริงด้วย เนื่องจากว่าสนามบิน ที่การท่าอากาศยานเป็นผู้ดูแลนั้นก็จะมีสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองหาดใหญ่ เชียงใหม่เชียงรายอะไรนั่นนะครับ ภูเก็ตด้วย เป็นการให้เอกชนได้รับ อนุญาตเข้าไปดำเนินการจัดสรรพื้นที่ เชิงพาณิชย์แล้วก็ให้ ร้านค้าย่อยซึ่งบริษัทเอกชนที่ประมูลได้ก็จะเป็นคนไปจัดสรรแบ่ง ให้เช่า ประเด็นมันมีอยู่งี้ครับว่าในสัญญาเนี่ยเขียนเอาไว้ อยู่ในสัญญา ที่ทำกันไว้ตั้งแต่ปี 2549 จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้และมีการ ต่อสัญญาอีก2 ครั้ง ในนี้จะมีรายได้ที่เอกชนมีสิทธิ์จะได้2เรื่อง 1 ไปเก็บค่าเช่าที่ รายใดเข้ามาแล้วแต่ต้องมีสัญญาค่าเช่าที่ ค่าเช่าที่นี่อาจจะมีราคา350 บาทต่อตารางเมตร500 บาทต่อตารางเมตรหรือ700 บาทต่อตารางเมตรแล้วแต่กรณี แต่ห้ามเก็บเกินนี้เด็ดขาดเพราะอยู่ในท้ายสัญญา อีกสัญญาหนึ่งสัญญาที่เป็นสัญญาหลักคือสัญญาอนุญาตให้ใช้ พื้นที่ในการจัดสรร ขายสินค้าอาหารหรือว่าขาย ทำกิจกรรมใดๆหรือแม้กระทั่งธนาคาร ตรงนี้ ให้เอกชนเก็บได้ไม่เกิน 20% ของยอดบิลสินค้า ก็มีอยู่แค่2ตัวนั่นเอง และห้ามมิให้เอกชนไปดำเนินการเก็บหรือเรียกร้องหรือเก็บค่าสิทธิใดๆเพิ่มขึ้นเด็ดขาด อยู่ในข้อ 14 14/1 14/2 ถึง 14/13 ก็เป็นข้อห้าม และก็มีข้อบังคับไว้ว่า ในสัญญานี้ เอกชน จะต้องควบคุมไม่ให้สินค้า ในสนามบินทุกสนามบินแพงกว่าราคา กรณีเรื่องสุวรรณภูมิก่อนนะครับ ต้องไม่แพงกว่าราคา 25% ของห้างสรรพสินค้าชั้นนำในกรุงเทพ ถ้าเซ็นกันในปี 49 ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นบัตรนั้นมาถึงกระทั่งถึงบัดนี้ จะเห็นว่าขณะนั้นที่ห้างดังที่สุดคือห้างเซ็นทรัล ก๋วยเตี๋ยวชามนี้อย่างเก่งก็ไม่เกินจาก60 บาท 60 บาทบวก 25% ก็คือ70 กว่าบาท ประเด็นก็ตามมาตั้งแต่ตอนที่มีการเซ็นสัญญาพวกเราเคยเข้าไปตรวจสอบ ในคณะเข้าไปตรวจสอบ 2550 2551 และ 2554 ปรากฏว่าก๋วยเตี๋ยวชามนึงมัน200ตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้ว ซึ่งเราก็เตือนเจ้าหน้าที่ ของรัฐซึ่งกำกับดูคือการท่าอากาศยานมีผู้บริหารเงินเดือนขณะนั้นยังเดือน 300,000 กว่าณวันนี้เนี่ยผู้บริหารสูงสุดของการท่าอากาศยานคือผู้อำนวยการเนี่ยเดือนละ 700,000 กว่านะ กินเงินภาษีประชาชนเดือนละ 700,000 กว่า แล้วก็มีคณะกรรมการเป็นอธิบดีเป็นผู้บริหารอีก10 กว่าท่าน ซึ่งผมไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ องค์กรนี้ ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญมีอธิบดีกรมนู่นกรมนี้อยู่ในกระทรวงคลังและ มีทั้งนักกฎหมายและขณะนี้ยังมี ที่จะขึ้นมาเป็นผู้พิพากษาระดับศาลฎีกานั่งอยู่เป็นกรรมการอีกด้วย แล้วไปปล่อยเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นโดยที่ไปทำขัดต่อกฎหมาย และ มันจะมีเรื่องของฉ้อฉลหรือไม่เดี๋ยวดูนะครับ เงินจำนวนนี้ที่ผมเรียนท่านว่า สัญญาให้เขียนอย่างนี้แล้วเนี่ย คำถามต่อมาแล้วทำไมสินค้าวันนี้ผมเมื่อเช้านี้ให้พรรคพวกที่เดินทางไปต่างประเทศ ช่วยไปถ่ายรูป ไปแวะกินอาหารและถ่ายรูปร้านอาหารให้หน่อยว่าราคาเท่าไหร่ ก๋วยเตี๋ยว วันนี้ก๋วยเตี๋ยว เนื้อหมูตุ๋น250 บาท เกี๊ยวน้ำกุ้ง230 บาท ข้าวผัดกะเพรา เมื่อกี้นี้ผมอ่านเจอ200 กว่าบาท อย่างเงี้ยมันณวันนี้แล้วเจ้าหน้าที่การท่าคือระดับผู้อำนวยการออกมาชี้แจงว่า อันนี้ไม่แพง ควบคุมอยู่ไม่เกิน 25% ผมว่าคนพูดเนี่ยก็คงไม่ได้ทำงานนะฮะและกินเงินเดือน 700,000 ด้วย จึงอยากฝากไปถึงท่านพลเอกประยุทธ์ว่า เรื่องนี้มันมีความเป็นมาคือ มีการไปเรียกเก็บเงินค่าแปะเจี๊ยะ ที่ห้ามเก็บ เขาเอาพื้นที่เนี่ยไปให้ กับบางบริษัทไปเช่าช่วงแล้วเอาไปขายต่อ แล้วในสัญญานี้เก็บเงินถึง180 ล้านบาทเฉพาะไปจัดเรื่องร้านอาหาร แล้วก็ที่แปลก ในสัญญานี้ก็ยังมี พื้นที่ที่จัดเอาไว้สำหรับไปขายอาหาร ภรรยาคุณวิชัยลักษณ์ศรีสอน เป็นคนมาเช่าพื้นที่ จากบริษัทคิงเวอร์สุวรรณภูมิเอง แล้วก็เอาไปให้เขาเช่าช่วงต่อ และคุณเมียคุณวิชัยก็คือคุณเอมออนลักษณ์ศรีสอน ต้องจ่ายค่า แป๊ะเจี๊ยะอีก25 ล้านให้กับบริษัทคิงเวอร์สุวรรณภูมิ และแล้วบริษัท S&A V&A ก็ไป เรียกเก็บค่าแป๊ะเจี๊ยะ จากรายค้ารายย่อยอีกทีหนึ่ง ก็ถามว่าอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะไปแก้ปัญหาได้ เจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะไปปล่อยปละละเลยได้อย่างไร และเจ้าหน้าที่ของรัฐจนปล่อยจนขนาดนี้นะครับไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเป็นการทำลายภาพพจน์ของประเทศเลย เพราะตรงนั้นเป็นประตูเข้าออกคือสนามบินคือเป็นห้องรับแขกใหญ่ของประเทศเป็นประตูเข้าออกประเทศเหมือนเรามีบ้านแล้วมีห้องรับแขกเลยไอ้นี่ทำลายภาพพจน์เลยแล้วไปปล่อยให้บุคคลแค่กลุ่มเดียวมีผลประโยชน์ แล้วประเทศนี้เสียหายอย่างยับเยินเลย อีกทั้งที่เราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเงินจำนวนนี้ที่เก็บไปทั้งหมดห้ามเก็บ เก็บแล้วก็ไม่ได้จ่ายคืนไม่ได้เข้าหลวงเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ได้เข้ารัฐเลยแม้แต่บาทเดียว คำถามว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนเราก็ตรวจสอบเข้าไป ในงบดุล ไม่ใช่งบดุลแล้วครับเป็นรายละเอียดที่เขาต้องส่งให้กับการท่าเป็นเดือนๆยอดที่เขา ต้องเก็บ 15% ที่ผมบอกให้ฟังว่าต้องจ่ายยังไงปรากฏว่า ในนี้ไม่มียอด เงินตอบแทนแป๊ะเจี๊ยะเลยสักบาทเดียว ตรวจมาแล้ว10 ปีไม่มีจ่ายเลย แต่ว่าเขาไปเก็บกันเอง แล้วเข้ากระเป๋าเอกชนเอง เป็นพันพันล้านนะครับผมเรียนให้ฟังว่าตัวเลขเนี่ยไม่สามารถจะยุติได้ว่ามันเท่าไหร่กันแน่ต้องสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง แต่เรียนให้สื่อมวลชนทราบว่านี่คือ สาเหตุที่ทำให้ราคาก๋วยเตี๋ยวชามละ250 บาท สาเหตุที่ทำให้ ข้าวขาหมู จานละ230 บาท สาเหตุที่ทำให้ ข้าว หมูแดงจานละ230อะไรเนี่ยผมแจกให้สื่อมวลชนไปดูนี่ภาพมาเมื่อเช้านี้ ผมต้องการเห็นสดๆวันนี้เพราะผมถ่ายมาหลายรอบแล้วแล้วก็ชี้แจงเรื่องนี้กับสื่อมวลชนและส่งไปให้ ผู้บริหารการท่าทราบด้วยว่ามันเกิดปัญหาพวกนี้ และผู้ตรวจการแผ่นดินมาประชุมกับเราเราก็บอกให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน ไปจัดการกับเรื่องเจ้าที่ สุดท้ายผู้ตรวจการแผ่นดินไปบอกให้เขาทำเขายังไม่ยอมทำเลย องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ไม่ใช่ถึงว่า พิเศษอะไรมากนะครับเป็นหน่วยงานของรัฐ แต่มีเรื่องของการฉ้อราษฎร์บังหลวงเยอะจริงๆไม่ยุติเรื่องทันทีหนึ่ง หน่วยงานของรัฐนี้มีผู้บริหารระดับอธิบดีเท่านั้นและเป็นบิ๊กใหญ่ๆเท่านั้นที่เป็นนั่งที่หน่วยงานนี้ผมไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับข้าราชการ ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ มีเกียรติ เอาละครับเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยท่านนายก สื่อมวลชนช่วยไปถามท่านนายกเองแล้วกันว่า เรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย ประการที่สองก็คือว่ารัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีเป็นผู้กำกับดูแลกระทรวงคลังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ท่านไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้เลยหรือ รัฐมนตรีคมนาคมเป็นคนกำกับหน่วยงานนี้โดยตรง ท่านปล่อยให้หน่วยงานนี้ที่ดูแล ปัญหา ที่ดูแลและเกิดปัญหากันหมักหมมมาตลอดเวลาและเสียหายกับประเทศชาติเนี่ยท่านไม่แก้ไขเลยหรือ มาล่าสุดนี่รัฐมนตรีใหม่ ถอดด้าม ที่บอกว่าถ้าจะเขายอมรับว่ามันแพง แต่เขาไม่กิน เขาไปกินปลายทางหรือกินก่อน เป็นวิสัยทัศน์ของคนเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว ผมเรียนว่าผมไม่ตำหนิท่านนะครับ แต่ผมนึกว่าคนที่ไปแต่งตั้งท่านเนี่ย ต้องกลับไปทบทวนใหม่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยว คนที่เข้ามา ผ่านสนามบิน ประมาณปีละ10 กว่าล้านคนมีนักธุรกิจนักเดินทางนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่มาเพื่อจะมากินมาใช้เงินพอมาเจออย่างนี้ขึ้นไปก็กลับไปด่าประเทศไทย ท่านเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว ท่านตอบอย่างนี้ได้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของจิตสามัญสำนึกการเป็นรัฐมนตรี หรือว่าท่านมีภูมิปัญญาแค่นั้นในการแก้ปัญหาในการตอบ ผมฝากไปถึงบรรดารัฐมนตรี3ท่านนี้ด้วยว่า ผมจะตั้งเพจ ให้พรรคพวกผมที่เดินทางไปต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ ระดับชั้นผู้น้อยที่อยู่ในการท่าอากาศยาน ส่งรูปการขายสินค้าเกินราคา เข้าเพจประจาน3รัฐมนตรีนี้และ เจ้าหน้าที่ระดับสูงที่บริหารที่ท่าอากาศยาน ทุกสนามบิน เพจนี้จะแถลงอาทิตย์หน้าและจะเปิดเพจให้ส่งรูปเข้ามา เพื่อจะบอกให้ทราบว่า ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันมีการทุจริตคอร์รัปชันกันในสนามบิน ในสถานที่ราชการ บนเงินภาษีประชาชนที่เราต้องใช้งบประมาณแผ่นดินไปสร้างเป็นเงินที่เราต้องกู้เงินมาถึง 145,000 ล้าน แล้วมาให้เอกชน ก่อให้เกิดทำความเสียหายและโดยเจ้าที่เป็นหลัก ปล่อยให้เขาทำกันจริงๆ